สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ เบอร์นี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ทั้งสอบถามงานคิวลายเสื้อนะคะ รายละเอียดเสื้อราคาเสื้อนะคะ แอดมินรอตอบตลอดเวลานะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะ อยากดูลายเสื้อใหม่ๆค่ะ ช่วงนี้เราอัปเดตกันค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่องทาง YouTube นะคะ เหมือนกับวันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ ลายเสื้อที่เห็นอยู่นะคะ คืองานเสื้อของงานเสื้อทีมค่ะ เรียกว่าเป็นเสื้อทีมก็ได้ค่ะ เสื้อทีม เสื้อกลุ่ม เสื้อขนส่งนะคะ ก็จะมาจากทีมงานขนส่งนะคะ พาคินขนส่งรับจ้างทั่วไปค่ะ ใครอยากส่งของย้ายของขนของนะคะ ติดต่อไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่เห็นอยู่ในเสื้อนะคะ ซึ่งลายนี้นะคะ ก็สีสวยมากมากๆนะคะ เลยบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรีบจะส่งให้ อันนี้เป็นเสื้อด่วนที่ลูกค้าต้องการใช้ด่วนนะคะ งานเสื้อนะคะมีสองสีค่ะ สีแรกนะคะ น้ำเงิน น้ำเงินแดงค่ะ และสีที่สองคือเหลืองดำนั่นเองนะคะ สีสวยทั้งสองสีเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะแชแดงอ่ะ นี่เลยอ่ะ ดูสีดำก่อนก็ได้นะคะ กล้องจะได้โฟกัสชัดเจนอ่ะ อันนี้ค่ะคืองานเสื้อที่เป็นโทนสีดำนะคะ งานคอเสื้อทั้งสองสีนะคะ เหมือนกันเลยคือเป็นงานคอคอกลมนะคะ งานคอกลม ลวดลายค่ะ จะมีลายเหมือนเป็น รถขนส่งใช่ไหมคะ รถรับจ้างเขาก็จะเล่นเรื่องลายเป็นลายรถ เป็นอะไหล่ เป็นมอเตอร์ เป็นล้อแม็กอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งลายจริงนะคะ จะอยู่ในตัวเสื้อหมดเลย ต้อง ต้อง ต้องโฟกัสให้ดูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดู แต่พอดีเอา เอาเสื้อทับเอาไว้ก็เลยอาจจะเห็นไม่ได้ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะ คืองานด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ จะชัดมากๆ เด่นมากๆเลยคำว่า พาคินนั่นเองนะคะ พาคินนะคะ ก็ เด่นเลยค่ะสำหรับตัวเสื้อนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าพาคินขนส่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ แล้วก็งานจริงจะบอกว่าสวยมากๆ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูลายเสื้อกันใกล้ๆค่ะ มาดูกันต่อนะคะ กับงานเต็มตัวนะคะของงานเสื้อค่ะ ที่เห็นด้านหน้านะคะ นอกจากมีชื่อทีมแล้วนะคะ ก็จะมีลวดลายที่เป็นลายเกี่ยวกับอะไหล่รถตรงนี้นะคะ งานจริงนะคะจะสวยแล้วก็เด่นมากๆ งานจริงคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ อันนี้เราซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่า งานพิมพ์นะคะ ที่พิมพ์ให้ลูกค้าเป็นยังไงนะคะ สีจริงนะคะ จะสวยสดแล้วก็เข้มมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะบอกพวกแบบท่อเทอร์โบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มีหัวจ่ายมีเออ เขาเรียกว่าเครื่องยนต์อะไรแบบนี้ ไม่รู้ศัพท์เลย ไม่รู้ศัพท์เฉพาะทางการนะคะ แต่ว่าจะบอกว่างานเสื้อจริงนะคะ สวยมาก ใครที่อยากใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อตนเองนะคะ เท่ๆไว้บนเสื้อนะคะ ลองดูไอเดียนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสไตล์เสื้อค่ะ เขาจะคล้ายๆกับพวก เออเรียกว่าเป็นเสื้อมอไซค์ เสื้อวิบากนะคะ ที่แบบ เท่ๆแขนยาวนะคะ ดีไซน์ได้ทั้งตัวเลย ตั้งแต่คอเสื้อลงมาเลยค่ะ อันนี้ก็คืองานเสื้อที่เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินก็สดแล้วก็เข้มมาก สีดำก็เท่ค่ะ คือมันสวย มันสวยคนละโทน แต่ว่าสวยทั้งสองแบบเลย จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้คืองานสีน้ำเงินค่ะ ต่อมานะคะ คืองานด้านหลังนะคะ งานด้านหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์ไปเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใส่ดีไซน์เป็นรูปรถด้วย อ่า รูปรถรับจ้างนะคะ รถรับจ้างทั่วไปเขาก็จะมี มีรถใช่ไหมคะ มีหลังคา อันนี้รถของลูกค้าก็มีหลังคาเช่นกัน เพราะฉะนั้น ช่วงหน้าฝน ช่วง ช่วงขนของนะคะ ก็ เลือกเลือกรถที่เหมาะกับเราได้เลยนะคะ อันนี้คืองานด้านหลัง ด้านหลังกับด้านหน้า ด้านบน ครึ่งบนนะคะ จะเป็นสีแดง ครึ่งล่างจะเป็นสีน้ำเงิน สวยเด่นมาก และที่สำคัญคือลูกค้าดีไซน์มาเพิ่มเติม แต่จะให้ดูใกล้ๆนะคะว่างานภาพนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพจริงสวยคมแล้วก็ชัดมาก ภาพรถที่เห็นนะคะ อันนี้เป็นงาน เป็นงาน เป็นงานซื้อมา เพราะฉะนั้นงานที่ลูกค้าได้อะค่ะ ก็จะสวยคมแล้วก็ชัด งานพิมพ์ที่ลูกค้าได้ไปก็จะชัดเหมือนตัวเสื้อที่เห็นในคลิปตอนนี้เลย อันนี้คืองานจริงที่พร้อมจะ พร้อมจะใส่แล้วนะคะ ไม่ต้องมาผลิตใหม่แล้ว อันนี้คือใส่เสื้อก็คือสวยได้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างสุดเขาจะมีว่า อยากมีก็ต้องสร้างนะคะ บายกำแพงเพชร แต่นี้เราทับเสื้อไว้ก็เลยมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีรูปน้องนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจท่านหนึ่งนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นธุรกิจตัวเองนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงานนะคะ สั่งงานเสื้อเข้ามา เนี่ยค่ะ งานจริงสวยมากมากๆนะคะ ทั้งสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีดำเลยค่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังของสีเหลืองดำด้วยนะคะ ว่างานจริงเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกสีอะค่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์มีดีไซน์เป็นของตัวเองนะคะ อันนี้คืองานด้านหลังของสีเหลืองดำนะคะ นี่ค่ะ ก็สวยค่ะ มันจะไม่เชิงออกเหลืองแบบว่าเหลืองสว่างมันจะเป็นโทนส้มนะคะ ด้านหลังจะเป็นออกแบบโทนส้มๆหน่อย อันนี้ก็ดีไซน์เท่มากเลย อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ ถ้าชอบสไตล์ สไตล์รถยนต์สไตล์อะไรแบบนี้นะคะ ก็สั่งได้ค่ะ เป็นเสื้อทีมสวยๆเท่ๆนะคะ ที่สำคัญแขนสั้นแขนยาวดีไซน์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เรารับผลิตแล้วก็จบได้ทุกแบบเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ทีมงานภาคินขนส่งนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ